สวัสดีครับ พบกับผมช่องบาราเบนวันนี้ก็ไอของใหม่มันมาไงของใหม่มาแล้วก็ iPhone ก็มีนี่มาละไอ VIP อันนี้ผมเติม VIP แล้วแต่ของใหม่มันมาไงผมก็จะมาบอกไงเกี่ยวกับไอ้นี่เกี่ยวของใหม่ถ้าเราอยากเติมให้มันคุ้มใช่ปะเนี่ยมันจะมีบอกอยู่ตรงนี้นี่ไอ25กล่องเปิดกล่องแรกเราจะได้กุญแจคือหนึ่งดอกทั้งหมดอะถ้าเราไม่มีกุญแจฟรีอะเราจะต้องเสีย15,000คูปองเพื่อที่เราจะได้กลมือแต่ถ้าเกิดเรามีกุญแจแต่ผมแนะนำนะว่าให้ไอสะสมกุญแจไว้สมมุติว่าพวกที่ไม่มีตังค์ใช่ไหมเติม Warrior Pass เดือนละ300หรือเท่าไหร่300ป่ะน่าจะ300เติม เดือนละ300จะได้กุญแจประมาณ20กว่าดอก5เดือนเราก็จะได้ skin ทองฟรี1อัน จากกุญแจทอง1ดอกจากกุญแจทอง100ดอกก็จะได้ skin ทองฟรี1อันอันนี้ผมก็จะมาเปิดให้ดู
อันเนี้ยผมก็เติมเข้าไปในเกมแล้วประมาณ 7,300 คูปอง อันนี้ผมมีคูณ 2 นะ มันเป็นตัวละครใหม่ นี่ก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่ามันจะใช้ประมาณเท่าไหร่ ถ้าเรามีกุญแจด้วยถ้าเรามีกุญแจด้วยนะ อันนี้ผมเปิด ตอนนี้ผมมีกุญแจอยู่แล้ว 20 กว่าดอก แล้วผมก็เปิดไปแล้วเพื่อเอา Uzi มา เพราะว่าผมสะสมกุญแจไว้ไง สะสมกุญแจไว้ไง มันจะได้ไม่เปลือง ตอนนี้ผมก็เปิดเอา Uzi ลายไอตัวจีนมาฟรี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 เลยนะ ไม่ต้องเสียตังค์สักบาท อันนี้ผมก็มาเติม 7,300 7,300 คูปอง แต่มันไม่พอหรอก ไม่พอกับไอ้ skin กลมือ skin กลมือกระดูกหรอก มันไม่พอหรอก ก็อันนี้ก็จะมาเปิดให้ดูว่าไอ้ประมาณเนี้ยผมเติมประมาณเนี้ยมันน่าจะได้ปืนอะไรมั่ง ก็เปิดต่อไปเปิด อันนี้ผมสุ่มไอ้นี่อย่างเดียวเลยนะ เอาแค่ไอ้เพชรเพชรเนี่ย ไอ้เพชรเพชรเนี่ย ถ้าเราสุ่มเนี่ยไอ้ขั้นต่ำเนี่ย Uzi ก็400ไอ้ Uzi 300ไอ้ AK 450ทำมันคุ้มนะ ถ้าเกิดเราเปิดสุดอะ15,000ก็ประมาณ12,000 12,000คูปอง12,000คูปอง ตอนนั้นผมได้ไอ้ QBZ ผมเปิดประมาณ13,000 13,000หรือ14,000คูปองไง QBZ ลาย QBZ ลายสีทองเนี่ย QBZ สีทองเนี่ยผมเปิดประมาณ13,000คูปอง อันนี้ประมาณเปิดประมาณ12,000 13,000เท่ากันเนี่ย แต่ว่าได้จากกิจกรรมเนี่ยที่เป็นพวกไอ AKUC ไอฟาร์มาร์เนี่ยสีทองเนี่ยคุ้มอยู่นะก็อันนี้ก็เปิดยาวๆไป เปิดดูเปิดแต่คำนวณแหละว่า ไอ้มันไม่พอหรอก มันไม่พอที่จะได้กลมือหรอก สุ่มอย่างเดียวสุ่มอย่างเดียวให้ได้ไอเพชรเพชรเนี่ยตองเก้าไอ900เนี่ย มันคงไม่ได้หรอกเพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมแห่งความเกลืออยู่แล้ว เปิดไม่เปิดกี่รอบต่อกี่รอบกี่รอบก็แล้วแต่ต้องเปิดสุดสุดตลอดอะสุดทุกรอบไม่มีใครเปิดแบบ ผมไม่เคยเห็นคลิปใครเปิดทีสองทีแล้วได้หรือไม่เคยมีอะ เปิดไปก็12 5 7 9อะไร ได้ จ็อกแลกไปเรื่อยนี่ก็ดูแล้วผมดูแล้วอันนี้ได้ฟาร์มาสแล้วนะอันนี้ผมได้ฟาร์มาสแล้วผมได้ฟาร์มาสแล้ว AK A ฟาร์มาส600นะผมต้องการฟาร์มาสเพราะฟาร์มาสสวยผมชอบเพราะว่าเล่นบ่อย กลมือก็เล่นบ่อยกลมือก็สวยแต่มัน250กล่องอะผมตัดสินใจแล้ว แพงแล้วมันแพงอะมันแพงมากอันนี้ผมเอาฟาร์มาสไปก่อน แต่ผมอยากได้กลมือมากนะเพราะว่าต้นเกม มันได้ใช้ไง ใช้แล้วมันเท่ไงเท่จัดเลยอะ เท่จัดจัดเลยอะโห เดินรูทมาแบบอย่างเฟี้ยวเลยอะ อันนี้ก็ เปิดไปแล้ว120กว่า140ละเปิดไป140เปิด140รับกุญแจฟรีมาละรับกุญแจฟรีจนช่วง120น่าจะ ก็เปิดต่อไป คำนวณแล้วตอนนี้คำนวณอยู่ว่า ถ้าเราซื้อเท่านี้เท่านี้มันจะ ได้เท่าไหน คิดอยู่ก็ละเหลือ2,200ละเอาไงดีวะ เดี๋ยวซื้อกุญแจทิ้งก่อนเดี๋ยวคำนวณก่อนขอคำนวณแป๊บหนึ่ง ผมก็จะคำนวณว่า ผมเหลืออยู่ประมาณ100กล่องอะ100กล่องอะ <coughs> ก็คำนวณ540 540คูณ10 540ก็คือ10ดอกนะ10ดอก540ก็คือ10ดอกไอ้10ดอกเพราะมันลดราคาด้วยก็ประมาณ 5,400 อีก 5,000 กว่าคูปอง ก็ผมจะได้ 5,000 ก็ประมาณ10,000 12,000 13,000 ประมาณเนี้ย อันนี้ผมก็เหลือประมาณ ก็เหลือแค่100แล้วอะแค่100ละ อีกแค่100กล่องละมาเกินครึ่งทางละก็ต้องจัดแล้วล่ะ ผมก็จัดมาเติมไป 15,000 ปอง แต่ผมมีคูณไง ก็เลยจัดสดไปเลยทีนึงอะไหนๆก็ จะเติมแล้วก็เอา เติมเปิดให้ดู ขำๆกันไป นี่ก็ซื้อมา98ดอก ก็กดรัวๆเลย98ดอกเอาให้ได้อะ ถ้าเราโชคดีนะเราได้ไอเพชรเนี่ยมันเยอะอะถ้าเราได้เพชรมันเยอะมันก็จะสามารถได้ปืนที่เอาไว้แลกอะเยอะขึ้นนะ มันก็จะดีไง สมมุติว่าปกติเราได้ ผมได้มาอยู่2กระบอกมั้งได้ K A K กับ ได้ AK แล้วก็ ฟาร์มาสได้ AK กับฟาร์มาส2กระบอกที่เอาไอ้เพชรเนี่ยไปแลก เพราะถ้าผมสุ่มได้57 57 57 57อย่างเงี้ยถ้าเกิด บางคนสุ่มได้10เยอะ ก็ จะสามารถไอ้นี่ไงแลกพวก ไอ้นี่อีกได้ไงพวกไอ้ UC สีทองได้อีก หรือบางคนอยากได้ทนายบางคนอยากได้อะไร ก็สามารถแลกได้ อันนี้ผมก็ครบแล้ว ผมครบแล้ว ผมครบแล้ว อันนี้ก็ไอผมแลกไอ้นี่ไปแล้ว แลกไอ้ FAMAS ไปแล้ว อันนี้ผมก็แลก AK เพราะผมไม่มีปืนอะไรเลย ก็แลก AK ไป เพราะ Uzi ผมได้มาแล้วไง ได้สีม่วงมาแล้วก็พอละ Uzi ไม่ค่อยเล่น ก็ ไม่จำเป็นเท่าไหร่ แต่ก็เล่นดีอยู่นะ Uzi เอาไว้จังหวะระยะประชิด นี่อันนี้มาดูกลมือ อย่างเฟี้ยว เฟี้ยวจริง เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวรีวิวให้ดู เนี่ย ดูดิ เป็นไง เฟี้ยวปะ ตัดมาตัด อันนี้ตัดมาเจอน้องผม อันนี้มาลองเล่นดู ดูดิ เหมือนบวก damage อะบวก damage เยอะ ก็เพียงเท่านี้ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ แล้วฝากกดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ พบกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ